ครับร้าน HUDCHEW Airsoft กันครับ ปืนบีบีกันอัดแก๊สนะครับผม ก็ร้านเราก็ยังมีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็หลักก่อนจะไปรับชมปืนแอดพูดอย่างนี้นะครับ แก๊สเนี่ยมันมี สอง ประเภทจะมีแก๊สแรง นะครับกับแก๊สเบา แก๊สเบาเนี่ยใช้ยิงกับปืนจำพวก เป็นอัดแก๊สจำพวกสไลด์แบบพลาสติกนะครับก็คือเป็นสไลด์พลาสติกหรือว่าตระกูลปืนมารุอิประมาณนี้นะครับปืนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้พวกนั้นเนี่ยสไลด์เขาจะเป็นพลาสติกไม่สามารถจะใช้แก๊สแรงได้ถ้าใช้แก๊สแรงเนี่ยสไลด์มันจะแตกนะครับผมแล้วถ้าเราเอาแก๊สเบาเนี่ยมาเติมปืนสไลด์เหล็กแบบนี้ ผลที่ได้ก็คือปืนเนี่ยจะยิงยิงเบามากแล้วก็สไลด์เนี่ยไม่ค่อยถีบเพราะว่าแก๊สเนี่ยมันไม่มีแรงผลักผลักสไลด์เพราะฉะนั้นจะเล่นปืนสไลด์เหล็กก็จะต้องใช้แก๊สแบบแก๊สแรงนั่นเองนะครับเป็นซีแบบเป็น green gas นั่นเองนะครับวันนี้ก็ร้าน HUDCHEW Airsoft กันก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับก็ปืนบีบีกันอัดแก๊สนะเพื่อนๆหลายคนก็ เคยผ่านมาแล้วนะครับก่อนจะขึ้นมาเป็นปืน blank gun ทุกคนก็จะผ่านบีบีกันผ่านปืนอัดลมมาก่อนก็คือเริ่มต้นจากความชอบนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นปืนอัดลมนะครับเป็นปืนอัดลมมารุอินะครับเป็นลูกโม่อัดลมหลายคนเนี่ยไม่เคยเล่นนะครับไม่เคยเล่นนะก็เป็นปืนอัดลมสวยนะ marking เป็น marking โค้นะครับนี่ นะครับผม Python นะครับสวยๆนะเป็นปืนอัดลมนะครับเวลายิงก็ single single ยิง นี่แบบนี้นะครับลูกก็ออกลูกก็จะออกไป สวยนะปืนปืนลูกโม่อัดลม เราไม่ค่อยเคยเห็นกันนะครับผมอันนี้แอดก็เอามาให้ดูถ้าชอบถูกใจก็ทักมานะครับอันนี้เป็นโม่นะครับโม่ C อ่าโม่ ซี โอ ทู เป็นโม่ wind gun นะครับเป็นโม่ wind gun อัดแก๊ส ซี โอ ทู นั่นเองนะครับผมแอดก็รีวิวไว้แล้วลองไปหาดู ตัวที่นำเสนอเลยวันนี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โครนะครับซีรีส์ม้ากลางนะครับเป็นสีเงินเงาสวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อนโอ้โหแสงวิบวับวิบวับนะครับเป็น marking แบบร่องลึกด้วยนั่นเองนะครับ marking แบบร่องลึก ตัวนี้เป็นวัสดุแข็งนะครับเป็น steel แข็งมากนะครับไม่ใช่อลูธรรมดานะครับผมตัวนี้เป็น Glock สิบเจ็ดนะครับผมมีตูดแม็กแต่งนะครับติดไฟฉายมาให้ หล่อจริงนั้นเพื่อน อ่าโอเคนี่เป็นจอห์นวิกสี่นะครับจอห์นวิกสี่ ก็ ต่อต่อมานี่ภูมิใจนำเสนอตัวนี้เลยนะครับเป็น อ่าเป็นตัวของ ดับเบิลยู อี Beretta แบบ Full Auto นั่นเองนะครับถ้าปรับลงมาเนี่ยจะเป็น Full Auto นี่นะครับ นี่ นี่นี่โอ้โห สุดจัดนะครับเป็นเป็นยิงยิงสองระบบนั่นเองครับ ยิง Full Auto กับยิง Semi นะครับผมยิง Full Auto กับยิง Semi ดับเบิลยู อี Beretta นะครับผมก็ Glock สิบแปด ตัวนี้ก็ Full Auto เหมือนกันนะครับ Full Auto ปรับตรงนี้นะครับ อืมโอเคแล้วก็ Glock สิบเจ็ด แบบแต่งเต็มก็คือมีไฟฉาย เอ็กซ์ สามร้อย มาให้กับตูดแม็กหล่อๆครับลูกกระสุนที่เขาใช้ได้ก็จะเป็น ลูกแก้วนะครับลูกแก้วลูกเหล็กนะครับลูกเซรามิกอ่าโอเคชอบถูกใจตัวไหนทักมาครับขอบคุณครับ